เพาะพี่น้อง
จะเพาะฝ้ายได้
เพาะฝ้ายนี่เด้อ
เออ เอาหน่อย ฝ้ายนางก็เอาแล้วนะ กินกัน
ฝ้ายนี่เด้อ ลูกมันเนาะ
เออ นี่
พอบิแตกซ้ำหามึงเอ้ย
ทุกคน
เพาะอันนั้นเนาะ นั่นก็เพาะนะ
คั่วก็แซ่บกันนะ จ้อย บ่แกงแซ่บ
เออ เบิ่งเขาขุดเอาพี่น้องเอ้ย นี่ มันจะเป็นเผาะหนังเด้อนี่เด้อ เมื่อยหาน้ำโคกลงมาทุ่งนาค่ะพี่น้อง <laughs> ปีนหน้าปีนหลังอยู่ จนเมื่อยจนหอบแล้วนี่พี่น้องเอ้ย หายากขนาด อย่าเว้าเขาเด้อ เขาขายโลละ 500-600 ก็ได้ หายากอีหลีพี่น้องเอ้ย สุดยอด เติมต้นละหน่วยสองหน่วยก็พอได้แกงอยู่พี่น้องเอ้ย เลาะไปตามทุ่งค่ะพี่น้องเอ้ย เมื่อยขึ้นป่าแล้วก็เลาะทุ่งบัดนี้ ได้ 10 ดอก ประมาณ 10 ดอกเลยค่ะพี่น้อง ของแม่เพียวเนี่ย หมู่เขาได้เป็น 50 บาท แม่เพียวเพิ่งได้ 10 ดอก <laughs> บ่เห็นหุ่ง ต้องเบิ่งดินมันแตกมันยะค่ะพี่น้องถึงได้ มันยังไม่ทันได้โผล่นะคะพี่น้อง เขาต้องยะค่ะ ดินยะ ดินแตก บางที่มันก็บ่มีค่ะ ส่วนมากเพาะนะ มันจะออกกับต้นกุงค่ะพี่น้อง ส่วนมากเพิ่นจะออกจากต้นกุงนะคะ ต้นกุงจะเยอะ แตกนี่มีแต่เพาะฝ้ายแตกนี่เนาะ เพาะฝ้ายหลายขนาดเพาะฝ้าย นี่เขาครัวนี่ เบิ่งรอยเขี่ยนะคะพี่น้อง
มองใดก็ปั่นไก่เขี่ย
ขนาดในทุ่งนาเลยนี่ เขี่ยขนาด เสียมเขาเอาเสียมจอบพี่น้องเอ้ย มาดัดแปลง ไม่ได้เสียมธรรมดานะคะ อีกอย่างก็มันอยู่ริมทางเนาะ ไผก็เห็นโคกเขาขี่มารถบ่
ต้นมันจักต้นเด้อ
ต้นตัวใด นี่ มีอยู่บ่หินเป็นดินหิน
เอาออกมา
ได้บ่ นี่คาโลอยู่ บ่แม่นโตตั้งแต่ปีกายบ่นะ
บ่
แตกบ่ละขาว
มันโผ
โอ้ เขาจะเคลียร์แล้วแม่นี่เด้ เบิ่งฮอยเขา ได้เมือแล้วบ่เฮา ฟ้าฮ้องละ
ตกแน่เลย
เออ
เขาเคลียร์แล้วเขาเอาลง
เออ บ่แม่นเพาะพายบ่ เพาะพายออกลายขนาดเบิ่งดิ ฮะ เออ วิธีการหาเห็ดค่ะพี่น้อง ต้องนั่งแบบนี้นะคะ นั่งเมบ นั่งคือปานไปวัดนะคะพี่น้องเอ้ย ท่านก็บ่ได้เพิ่นเด้ นั่งตอบแข้งตอบขาค่ะ ใส่ โอ้ รุ่นนี้เนาะ โอ้
ใหญ่อยู่นะ
เออ คุ้ม
สามดอก นี่จ้อยเห็นไหม
โอ้
โผล่ขึ้นมานี่ เห็นไหม
มันอยู่กองขี้ควาย
นี่พี่นะ เอานี่ นี่ เอาสิ ช่วยไหมนี่
ไหน เออ แบบนี้เนาะออดเนาะ
มันโผล่ขึ้นมา มันแก่แล้วมั้งนี่
เออ ว่าอยู่
นี่เห็นไหม เนี่ย เอาตัว
บ่แม่นของปีกายบ่นะ
ไม่ใช่ ไม่ใช่
ฮะ
ไม่ใช่
เจ็บเจือ
ปีกายก็แตกแล้วเนาะ นั่น
เออ นี่ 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 เห็นละ
เห็นไหม
เออ มันแตก
ไม่ใช่
มันมีแค่เนาะออดเนาะ
เห็นไหม เห็นไหมนี่
หน่วยใหญ่เถอะวะ
มันไม่มีใครหาไงนั่น
โอ้
โอ้ย จ้อยโคกระโดกระเดอยู่ด้วยล่ะ
เคลียร์จะเจอนางสัน
นี่ดิ ดูในปลาหยา
นี่ค่ะพี่น้อง
เห็นไหม
เห็น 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 เห็น
โอ้ นี่ โอ้ กระโดกระเดด้วย
อย่าปากดังหลาย แบบนี้บ่ยากที่เขานั่งเคลียร์ตะกี้นี่
เนี่ย เพาะป้าย
นี่ค่ะพี่น้อง
เดี๋ยวปันหาทองคำ
เคลียร์ก็ยะมันออก
นี่ไงพี่ นี่เห็นไหม ใช่ปะ
นี่ค่ะพี่น้อง
นี่เห็นไหม ปลาย่าง
มือเอาเสียมเป็นยังเฮ้ย
โอ้ จะรถดันบ้านเลยฮันเดจอย
<laughs> นี่ค่ะพี่น้อง
กับมีด้วยเนาะ ก็ได้น้อยเดียวนะบอกให้ดี
ได้อยู่ได้นางเอ้ย เออ เราไปหาหม่องใหม่บ่เฮ้ย เราไปหาหม่องใหม่บ่เฮ้ย ซั่นบ่
หาไหน
หม่องเก่าหั่นเด้อ
เด้ จอยกระโดดกระเดะอยู่ค่ะ
นี่ค่ะพี่น้อง
เขาเอาไม่หมด
ได้จุ่มหนึ่ง มันมีอยู่แสนหม่องนี่นางแสนเนาะ ต้องหาพิจารณาดีๆ ต้องนั่งขัดสมอบตอบขาคือเว้าหั่นเด้อค่ะพี่น้อง ถ้าบ่นั่งบ่ได้ค่ะ ต้องรุ่นนี่
เสียมเฉาะเลย
ถ้าบ่เห็นก็แก้นี่เนาะ
มันเป็นหม่องกันได้
เออ ทางนี้เอาตัวนี่ เรื่องนี้ เออ นี่นะพี่น้อง นี่ค่ะพี่น้อง
หัวหยาม
เออ นี่นะ
โอ้ย ดอกแก่เนาะไอ้ตัวน่ะ
แก่ไหม
แก่ แก่กินได้ไง
บ่แม่นของปีแก่ปีกายบ่วะ
ถ้าปีกายมันจะแตก
มันก็ออกไวแต่ว่า ดอหั่นนะฮะ
มันออกก่อนไง
นี่นะ
โอ้ สวย ดอกงาม ดอกเฉพาะหนังเด้อเด้อ แก่แล้ว เริ่มแก่แล้วเนี่ย
เขียดเจือนะ มีผ่านะ
กันเละได้ผ่าก็หอมเขาปลายมันเด้อให้พักเนาะ ได้หลายอยู่ไง
ได้หลายได้มองนี่เด้อนะ นี่เบิ่ง
มันจะได้แต่ละดอก
<laughs> แต่คุ้มอ่ะ
คุ้ม
เออ หาวนๆ ไปตาดี หาอีก หาอีก หามนี่ละเมื่อบัดนี้
เดี๋ยวก็จะเอื้อนเลย
ใคร ผัวบ่ ยังเหรอ ผัวอยู่พุ่นนำยายคุย ผู้เฒ่า ผู้เฒ่าคุยกันถืกคอเด้อเอ้ย
โอ้ย ประกาศที่วัดจ้ะ
แม่นน่ะเพิ่นสิเผาศพแล้วก็ออกเนาะ นี่ค่ะพี่น้อง
แตกเบิดถึงนี่ฟันหัวมัน
บ้า รุ่นนี้บ่แม่นรุ่นหั่นบ่วะ นางไปลองผ่าเบิ่งตัวหนึ่งดู
มันไม่เป็นไร
เป็นสีน้ำตาลเลยบ่
พี่จอย
บ่แม่น บ่แม่นกินเลย
มันจะแตกนะ ถ้าเป็นของปีกายมันจะแตกไหม เราเห็นมัน
บ่แม่นผ่าเลยรุ่นหันบ่เฮ้ย รุ่นจนควันออกปากหันบ่
ไม่ รุ่นมันจะเป็นใบดำแล้ว
พอดีเนาะ ไผได้สามีแก่ก็บ่มีแข้วก็บ่ได้กินเนาะ
บ่ได้กิน บ่กิน
แช่น้ำไว้ก่อนเนาะ
กินบ่ได้จะบ่ต้องกิน มันออกนานแล้ว
เออ ตั้งแต่สมัยไทยฮุดใหม่ๆ เนาะ จื้อไว้เด้อออดเอ้ย ปีหน้าเด้อ ต้นนี้ต้นดอเลยนี่
หมดบ่จ้อย
เดาะหมด ทางพุ่นได้ทางหาหรือบ่ ได้มันเห็นบ่
เอาไม่หมด โอ้ เสียดายที่สุด
แน่ ได้นะแบะจะพอดแกงนางเลย
เดี๋ยวอ่อมนี่
เออ ใส่ผักใส่หญ้าหลายๆ เอา
เอามาบวบอยู่เฮือนเอา
งัวก็ยังอยู่กลางทุ่งเลย แต่ฝนตกก็บ่ได้เอาเข้าเลยเบ้อ
เอาอยู่เฮือนน้องชาย
น้องชายหยังก็ลูกหล่าหั่นนะ
ยายอยู่ไหม
ยายยัง ยายจะตายเป็น 20 กว่า 30 ปีเลย ก็แม่ซูก็ยังไปงานศพหั่นเด้
โอ้ เหรอ
เออ จี้อยู่ทุ่งหั่นเด้ อ๋อ เขาจนเขียดทิ่มมึงนี่ล่ะ
อุ้ย ตายแล้ว แตกแล้ว เออ เสียดายดิ
เออ ก็แปลว่าเขาเห็นได้นี่เนาะ
เอาไม่หมดไง
โอ้ นี่ค่ะพี่น้อง โอ้ เพาะอันนั้นนี่
เพาะหยังเอาแม่มโลด คนนี้มันได้เป็น
เออ
หายากปานนี้
เพาะ
เพาะฝ้าย
เพาะฝ้ายจนแตกเขาเหยียบ เขาเหยียบ
ฝ้ายปนเปาะหนัง เพาะฝ้าย
เขาเหยียบนางเอ้ย เพาะหนังตะกี้เลยนะ หาม่วนนะนะ เบิ่งนี่เขาจนเขียดทิ่ม เก็บเอา
ของเรา
นี่ นี่อยู่นอก โอ้ย แตกพี่น้องเอ้ย
แต่มันหมดถึง
เออ นางละเอ้ย พายละนาง ทั้งพายทั้งนางผสมร่วมมิตรค่ะ ณ ตอนนี้หันได้หยังเอาหมด บ่เกี่ยวฝนก็สิตกเลย
เนี่ยจอย <laughs> ขี่กันขึ้นอยู่
จนขี่กันค่ะ อยากให้หมู่เห็น ทะลึกพี่น้องเบิ่งในกวาดไข่ไก่
ย่านบ่ได้ขึ้นเหี่ยว ตัวนี้มันโดนแดด
เออ นี่ค่ะพี่น้อง วิธีหาเห็ดเผาะแบบง่ายๆ มีจอบเอาจอบ มีเสียมเอาเสียมค่ะ มีรถฟอดเอารถฟอด มาฟอดมาดันเอาเลย
จะเห็นแต่ละลูกนี่
เออ รุ่นนี้ค่ะ
ตาแทบ ตาแทบกระเด็น
นางยกถุงในนางข้างหลังหัน ยกใส่กล้องเลยเนี่ย ใส่ นี่ค่ะ ครึ่งโลแล้วค่ะนี่ ได้แล้ว 300-400 พี่น้องเอ้ย ใส่เด้อ สวยๆ เลย นี่ อุ้ย นี่ค่ะพี่น้อง เผาะหนังล้วนๆ เด้อ ทะลึกค่ะ
เมืองสกลมีแต่แนวกินดีๆ
เออ